สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงการในหัวข้อทำไมถึงห้ามจอด
จุดมุ่งหมายของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาหาสาเหตุที่ทำให้ที่จอดรถไม่เพียงพอ สอง เพื่อศึกษาหาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สาม เพื่อหาข้อดีและข้อเสียของการบังคับใช้กฎระเบียบของการจอดรถในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ขอบเขตในการศึกษา หนึ่ง สถานที่จอดรถภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สอง ปัญหาในการจอดรถ สาม กฎระเบียบบังคับใช้ในการจอดรถและสาเหตุการใช้รถ สี่ ผลกระทบที่มีที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ห้า แนวทางการแก้ไขปัญหา และก่อนอื่นต้องไปพบกับภาพตัวอย่างกันก่อนครับ
นี่ค่ะ เป็นตัวอย่างป้ายประกาศห้ามจอดรถทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีใจความว่า ประกาศห้ามจอดรถหน้าอาคารกิจกรรมนักศึกษา อนุญาตให้จอดได้ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา หากเกินเวลาจะดำเนินการล็อกล้อและปรับ สามร้อย บาทต่อครั้ง นักศึกษาหอพัก นอกจากถูกปรับยังถูกตัดสิทธิการอยู่หอพัก ตลอดสภาพการเป็นนักศึกษา เราไปดูผลสรุปจากการสอบถามนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
เก็บใจเอาไว้รอกี่ปี
กันเลยค่ะ
อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน
จากการสอบถามนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และบุคคลทั่วไป ได้ข้อสรุปดังนี้ หนึ่ง ความพึงพอใจ ในสถานที่จอดรถที่มหาวิทยาลัยจอดจัดไว้ให้ คือบุคคลส่วนใหญ่ไม่พึงพอใจ ในสถานที่จอดรถที่มหาวิทยาลัยจัดไว้ให้ สอง เห็นด้วยกับการเก็บค่าบริการของสถานที่จอดรถ บุคคลส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการเก็บค่าบริการ ที่จอดรถ สาม อยากให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปรับปรุง หรือว่าแก้ไขในเรื่องสถานที่จอดรถด้านใดบ้าง ก็คือ หนึ่ง เรื่องด้านความปลอดภัย สอง เรื่องของความอำนวยความสะดวก สาม เรื่องของพื้นที่ที่ใช้
ไม่มีตังค์